จังหวัดเพชรบูรณ์จัดพิธีวันสมเด็จพระนเรศวรมหาราช วันที่ 18 มกราคม พ.ศ. 2565 เวลา 9 นาฬิกาที่บริเวณศาลสมเด็จพระนเรศวรมหาราช อำเภอวิเชียรบุรี นายกฤษณ์ คงเมือง ผู้ว่าราชการจังหวัดเพชรบูรณ์ เป็นประธานในงานวางพานพุ่มดอกไม้สด ถวายราชสักการะพระบรมราชานุสาวรีย์สมเด็จพระนเรศวรมหาราช พร้อมกล่าวถวายราชสดุดีเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระนเรศวรมหาราช เนื่องในวันกองทัพไทย วันยุทธหัตถี หรือวันสมเด็จพระนเรศวรมหาราช โดยมีหัวหน้าส่วนราชการพนักงานองค์การของรัฐ ผู้บริหารองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น นักเรียน นักศึกษา และประชาชนเข้าร่วมพิธี ศาลสมเด็จพระนเรศวรมหาราช ที่อำเภอวิเชียรบุรี ตั้งอยู่ทางด้านฝั่งตะวันออกของแม่น้ำป่าสัก ในเขตตอนใต้ของจังหวัดเพชรบูรณ์ เป็นชุมชนเมืองเก่าแก่ของชาวไทยมาแต่โบราณ ตามพงศาวดารในสมัยรัชกาลสมเด็จพระมหาธรรมราชา